กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เค้กพาส่องเลขเด็ดเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปเลขเด็ดในวันถัดไปขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยนะคะแนวทางเสี่ยงโชค ถ้าชอบก็บันทึกไว้นะคะทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูล ก็มาชมสูตรแรกนะคะ เป็นเลขเด็ดเลขลับพระครูบาบุญชุ่ม วันนี้แอดก็ได้ไปเจอมา2ใบนะคะ มี83 38 627 726และสูตรต่อมาเลขเด็ดเลขลับเหมือนเช่นเคยนะคะ งวดวันที่16สิงหาคม มีตัวเลข71 17 832 238ก็ตัวเลข คล้ายๆกันนะคะกับใบแรกนะคะ และสูตรต่อมานะคะสูตรแนวทางเสี่ยงโชคนะคะหวยดังคำชะโนดงวดวันที่16สิงหาคม ก็มีเลขเพียงแค่2ตัวนะคะ87 88นะคะก็ สำหรับวันที่16นี้ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ หวยจะออกวันอาทิตย์นะคะ แนวทางเสี่ยงโชคใบต่อมา ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเป็นรูปพระครูบาบุญชุ่มเช่นเดียวกัน ชุด3ตัวนะคะ157 457ถ้าชอบก็บันทึกไว้นะคะ และสูตรต่อมา ซื้อหวยยังโยมนะคะก็เป็นรูปเณรน้อยนะคะ งวดวันที่16นะคะเดือน8ปี2563ชุด3ตัว604 650 510 503ก็สามารถตัดเป็น2ตัวนะคะตามที่ท่านผู้ชมชื่นชอบเลยนะคะ ซื้อหวยหรือยังโยมนะคะ แนวทางเสี่ยงโชคชุดต่อมา หวยยายแลหวยไทยเลยชุด3ตัว431 283 863 634 941 746 384 618 ในงวดที่แล้วก็เข้า3ตัวโต๊ดและ2ตัวบน และ2ตัวล่างเต็มๆเลยนะคะหวยยายแล ก็งวดนี้ก็ตามต่อเลยนะคะหวยยายแลก็แม่นมากนะคะเพราะว่าอาจารย์คำนวณมาแล้วนะคะ และชุด2ตัวหวยยายแล มีเลข31 83 63 34 41 46 84 18 86และ94ชื่นชอบตัวไหนก็บันทึกจดไว้ได้เลยนะคะ หวยยายแลหวยไทยเลยก็ถือว่าเป็นสูตรแนวทางเสี่ยงโชคที่แม่นยำและชุดต่อมาเป็นของบ้านไผ่เมืองพลชุด3ตัว สูตรบ้านไผ่เมืองพล452 316 047 527 821 124 647 512ถ้าชอบตัวไหนก็บันทึกไว้ได้เลยท่านผู้ชมสูตรบ้านไผ่เมืองพล และชุดต่อมา งวดที่แล้วคำนวณได้นะคะวันที่16สิงหาคมเป็นรูปของคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีชุด3ตัวบน ชุด3ตัวบนวิ่ง4 470 471ชุด2ตัวล่างวิ่ง2 25 52ก็เป็นสูตรที่แล้วคำนวณได้เป็นรูปของคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีถ้าชอบและชื่นชมก็บันทึกไว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมถูกรางวัลใหญ่เฮงๆรวยๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ